รถเข้าใหม่ไมล์น้อยปี 2021 Honda Jazz 1.5 S ราคาเพียงแค่ 409,000 บาทเท่านั้นเอง ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานในเมือง ติดตามคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ เจอกับโชกุนเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาเสรีไทย 95 นะครับ วันนี้โชกุนมีรถดีๆ มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่มาเลยนะครับ ปี 2021 คันนี้เป็น Honda Jazz 1.5 S ครับ ไมล์เพียงแค่แสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ น้องมาในราคา 409,000 บาทครับ ครับมาดูไฟหน้ารถคันนี้กันเลยนะครับ ได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับ ดูเส้นสันโค้งเว้าของกระโปรงรถคมๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ โลโก้ Honda ชัดเจนมาแบบนี้เลยนะครับ ไฟยังใสๆตายังใสๆอย่างนี้เลยนะครับ มาในส่วนกระโปรงด้านหน้ารถครับ เส้นสันโค้งเหลี่ยมของกระโปรงรถก็ยังอยู่ดีปกตินะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์เรารับประกันนะครับ รถเราไม่มีพลิกคว่ำกอไมล์หรือว่าชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนของสปอยเลอร์หน้าได้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นทรงรังผึ้งนะครับ ตัดด้วยสีโครเมียมเงาเงาแบบนี้เลยนะครับ รถยังใหม่อยู่เลยนะครับเพิ่งเข้ามาเลย คันนี้ได้เป็นล้ออัลลอยมานะครับขออภัยครับเป็นล้อกระทะจากโรงงานมานะครับ เป็นไฟเลี้ยวแบบนี้เลยด้านข้างนะครับ ตรงแก้มด้านหน้ารถนะครับ กระจกข้างได้เป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเส้นสันฝั่งประตูรถมือจับยังใหม่ๆอยู่เลย ไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับ การใช้งานน้อยมากๆ มาดูระยะนี้กันครับ แผงประตูด้านข้างฝั่ง ด้านหน้าของผู้โดยสารเห็นไหมครับ ฝั่งด้านหลังเส้นสัน โค้งเหลี่ยมตรงนี้ยังอยู่ครบแบบนี้เลย ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มใดๆเลยเห็นไหมครับว่า ยังอยู่เป็นเส้นสันโค้งตรงแบบนี้เลยนะครับ กระจกเดิมๆจากโรงงานเลยเห็นไหมครับ ที่ผมชี้ให้ดูเป็นยี่ห้อของ Honda จากโรงงานเดิมๆแบบนี้เลย นะครับ ด้านหลังก็เช่นกันครับ เป็นโลโก้ Honda แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกส่วนของรถ Honda คันนี้อยู่เดิมๆแบบนี้เลย เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของประตูตรงนี้นะครับ ประตูตรงนี้น็อต ทุกตัวยังอยู่ดีนะครับ ไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นอยู่เดิมๆ แผงประตูฝั่งนี้เป็นสีดำตัดสลับกับขอบเดินเส้นสีเทานะครับ มาดูในแผงประตูฝั่งนี้กันนะครับ มองจากด้านล่างขึ้นไปเลยนะครับ เส้นสันโค้งเหลี่ยมตรงนี้ขอบประตูยังอยู่เดิมๆไม่มีการตีหรือว่าตัดต่อไม่มีการโป๊สีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกสิ่งอย่างออกเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ประตูตรงนี้เส้นสันโค้งเหลี่ยมยังอยู่ดีครบแบบนี้เลย นะครับ ไม่มียุบไม่มีเว้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไล่มาดูฝั่งนี้กัน ในส่วนของกระดูกงูนะครับ ตรงนี้เม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดเห็นไหมครับ ไม่มีการตีไม่มีการโป๊สีใดๆทั้งสิ้น หรือไม่มีการดัดโครงสร้างของตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ ได้มาเป็นเดิมๆแบบนี้เลย ชัดเจนนะครับ ว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการเกิดอุบัติเหตุจากฝั่งด้านนี้แน่นอนครับ มาดูในส่วนของเสาวีกันนะครับ เสาวีไล่ลงมาตรงนี้เลยนะครับน็อตตรงนี้ไม่มีการขันขยับนะครับ อยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ออกจากโรงงานแบบไหนแบบนั้นนะครับ ในส่วนของที่ล็อกประตูฝั่งนี้เห็นไหมครับ หัวน็อตอยู่ดีไม่มีขยับเลยนะครับ แผ่นเพจตรงนี้ยังอยู่ดีนะครับ หัวน็อตตรงนี้ไม่มีขยับ แผ่นเพจด้านล่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ แสดงยี่ห้อ Honda Automobile Thailand ยังอยู่ตรงจุดเดิมตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีการถอดหรือว่าขยับออกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้ารถมีการเกิดอุบัติเหตุแผ่นเพจจะต้องถูกลอกออก และก็ไม่ได้สามารถนำมาติดซ้ำได้ใหม่นะครับ สำหรับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับ เบาะยังใหม่ๆตึงๆอยู่เลยนะครับ มาดูประตูด้านหลังกันนะครับ ประตูด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของเสาวีด้านหลังตรงนี้กันนะครับ ตรงประตู ตรงคานเปิดปิดเห็นไหมครับว่ายังอยู่ดีไม่มีการคดโค้งงอใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถคันนี้แผงประตูฝั่งนี้ไม่มีเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น แผงประตูใหม่ๆแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของเส้นสัน โค้งมนตรงนี้เห็นไหมครับ เส้นเหลี่ยมตรงนี้ยังอยู่ครบๆไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า ทุกอย่างยังอยู่ดีปกตินะครับ ไล่ขึ้นมาเป็นเส้นริ้วโค้งมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆกับตัวรถนะครับ แผงประตูด้านนี้ยังอยู่ดีเดิมๆทุกจุดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่า รถจะมีปัญหาพลิกคว่ำหรือว่าชนหนักใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มาดูในส่วนของเส้นสันตรงนี้นะครับ กระดูกงูเม็ดอาร์คตรงนี้ยังอยู่ครบดีเห็นไหมครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องการตัดต่อของโครงสร้างตัวรถตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์เรารับประกันตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าซื้อรถจากเราไปแล้วพบว่ารถของเรามีการตัดต่อหรือพลิกคว่ำชนหนักเรารับซื้อคืน 100% เลยนะครับ มาดูในส่วนของเบาะหลังกันนะครับ เห็นไหมครับว่าเบาะหลังตัวนี้สามารถพับได้เป็นแนวราบ สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกนะครับ สำหรับ Honda Jazz คันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ใครที่ซื้อไปใช้งานในเมืองหรือว่าจะออกต่างจังหวัดก็สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆ ขนาด 20-30 ลิตรได้ประมาณ 2-3 ใบเลยทีเดียว นะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังมีสปอยและสปอย ขออภัยครับด้านหลังจะเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับ เห็นไหมครับยังอยู่ดีเดิมๆนะครับโครงสร้างเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีการบิดเบี้ยวหรือว่ายุบใดๆทั้งสิ้นนะครับ โลโก้ Honda Jazz ยังอยู่ดีเหมือนเดิมครบๆเลยนะครับไฟใสๆแบบนี้ไม่มีแตก นะครับไม่มีรั่วไม่มีละอองน้ำอยู่ในไฟนะครับไฟเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไล่ขึ้นมาดูตรงนี้มีไฟเบรกดวงที่3ให้แล้วนะครับเพิ่ม ในส่วนของวิสัยทัศน์ใน ขออภัยครับเพิ่มในส่วนของทัศนวิสัยในการขับขี่ตอน กลางคืนของคนที่ขับมาตามหลังด้วยเวลาเราเบรกนะครับไฟด้านนี้ ชัดๆเลยนะครับเห็นไหมครับว่าชัดเจนมีโลโก้ iVTEC ตรงนี้แล้วเรียบร้อย นะครับโลโก้ Honda ตรงนี้ก็ยังอยู่ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับว่ารถใหม่ๆเลยกระจกไม่มีแตกนะครับอันนี้มีไล่ฝ้าให้ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในส่วนของภายในด้านท้ายกันเห็นไหมครับว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของน็อตตรงนี้นะครับไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับโลโก้ของไฟเดิมๆออกจากโรงงานคือยี่ห้อสแตนเล่ยี่ห้อนี้นะครับก็คือเดิมๆออกจากโรงงานเลยแสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้ มีการเปลี่ยนไฟตรงนี้มานะครับเดิมๆทุกจุดนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ดีตรงนี้ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะพามาดูขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ น็อตตรงนี้ไม่ได้มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับยังอยู่ดีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับออกมาจากโรงงานแบบไหนแบบนั้นเลยแบบเดิมนะครับเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็เช่นกันไม่ได้มีการถอดขยับ ขันไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับ ในส่วนของขอบด้านล่างสันประตูตรงนี้นะครับมาดูในส่วนของไฟตรงนี้ได้มาเป็นสแตนเล่นะครับสแตนเล่คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่มีการแตกไม่มีการรั่วหรือว่าไม่มีละอองน้ำเข้านะครับ ในส่วนของพื้นที่ด้านในนะครับพรมตรงนี้ไม่มีน้ำท่วมนะครับพรมเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของด้านล่างกันด้านในกันนะครับยางอะไหล่ยังอยู่ดีครบนะครับในส่วนของ ทางมะพร้าวสีเปลือกไข่ก็ยังอยู่นะครับถ้าหากว่ารถมีการชนหนักหรือพลิกคว่ำทำสีจากด้านหลังเส้นสันเปลือกไข่ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับทางมะพร้าวตรงนี้ก็จะหายไปเพราะว่าจะถูก พ่นทับด้วยสีเดียวกับตัวรถนะครับตรงนี้ก็จะไม่ได้เห็นเป็นสีเปลือกไข่แบบนี้นะครับเท่ากับว่าการันตีได้เลยว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการชนหนักจากทางด้านหลังนะครับมีไฟส่องสว่างตรงด้านท้ายด้วยเห็นไหมครับว่า ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างมากๆแล้วยังพับเบาะเก็บได้อีกนะครับถ้ากับว่าจะเพิ่มพื้นที่ได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับมาดูในส่วนของฝาหลังด้านบนนะครับรอยตะเข็บของฝากระโปรงรถตัวนี้ยังอยู่ดีเดิมๆไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมครับว่าไม่มีการชนไม่มีการทำสีไม่มีการโป๊สีนะครับเส้นสันโค้งเหลี่ยมตรงนี้ยังอยู่ดีเห็นไหมครับครบๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการถอดฝาท้ายไปทำสีใดๆทั้งสิ้นเราการันตีนะครับซื้อรถจากเพชรยนต์เรามีรับประกันนะครับถ้าหากว่า ซื้อไปแล้วนะครับพบว่ารถเรามีการ ตัดต่อโครงสร้างหรือว่าตัวถังนะครับเรารับซื้อคืน 100% เลยนะครับ มาดูในส่วนของเส้นสันโค้งเหลี่ยมของรถฝั่งนี้กันนะครับ เห็นไหมครับว่ารถไม่มีรอยบุบ รอยลักยิ้มเลยใดๆทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกสิ่งอย่างยังอยู่เดิมๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับ มาดูในส่วนของกระจกฝั่งนี้กันนะครับ กระจกฝั่งนี้ก็ไม่ได้มีการแตกลอกล่อนใดๆทั้งสิ้น เห็นไหมครับว่าเป็นกระจกเดิมๆจาก Honda นะครับผมมาเดิมๆแบบนี้เลย ทั้งกระจกหน้ากระจกหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของประตูฝั่งนี้กันนะครับ ว่ารถมีการเปลี่ยนประตูมาไหมทำแผงประตูมาไหมนะครับ ตรงนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ถ่าย ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของแผงประตูฝั่งนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมมาดูในส่วนของ กระดูกงูเส้นสันเม็ดอาร์คตรงนี้ยังอยู่คมดีไหมยังอยู่คมๆทุกจุดตรงนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่มีการพลิกคว่ำตัดต่อของตัวถังรถนะครับ มาเดิมๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไปแล้วจะมีปัญหานะครับ ไล่มาดูในส่วนของ ฝั่งด้านนี้นะครับ ตัวน็อตยังอยู่ดี ไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆทุกอย่างนะครับ มาตะเข็บประตูฝั่งนี้ยังเดิมๆนะครับ ตะเข็บไม่ได้มีการโป๊สีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตะเข็บเดิมๆแบบนี้ออกจากโรงงานแบบไหนแบบนั้นนะครับ เพราะประตูฝั่งนี้ไม่ได้มีการถอดไปทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราการันตีรถเราไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักนะครับสำหรับรถของเพชรยนต์เรานะครับ มาดูแผงประตูฝั่งนี้กันนะครับ แผงประตูฝั่งนี้เป็นแบบนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของ คานประตูด้านหน้ากัน ตรงนี้น็อตทุกตัวยังอยู่ดี ไม่มีการ ยุบหรือว่าไม่มีการโค้งงอนะครับ เปิดก็ไม่ได้มีเสียงใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาดูตะเข็บประตูฝั่งด้านนี้กันนะครับ ตะเข็บประตูฝั่งด้านนี้ มาเป็นแบบนี้เลยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้มีการตีหรือว่าโป๊สีออกมา ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แบบไหนแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของกระดูกงูตรงนี้เม็ดอาร์คตรงนี้ยังอยู่คม เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีการทำสีใดๆทั้งสิ้น นะครับ ออกมาจากโรงงานแบบไหนคือ ออกมาแบบนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของ ฝั่งนี้กันนะครับ เส้นสันโค้งเหลี่ยมยังอยู่ดีเห็นไหมครับ น็อตไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ แผ่นเพจตรงนี้ยังอยู่ดีเหมือนเดิมมอก.ติดตรงนี้ตรงจุดที่ออกจากโรงงานเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไล่มาดูทีละจุดกัน นะครับ หัวน็อตยังอยู่เหลี่ยมๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะปรับแบบแมนนวลนะครับ มีปุ่ม Eco แล้วนะครับ หน้าจอมาตรวัดเป็นอนาล็อกนะครับ พวงมาลัย3ก้านสไตล์ของ Honda เป็นแบบนี้ สลับด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานง่ายครับ สะดวกสบายนะครับ วิทยุเป็น MP3 นะครับ ต่อบลูทูธได้นะครับ มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะครับ ขออภัยครับ แอร์เป็นแบบแมนนวลนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้แล้วคันนี้นะครับ มีมาให้ค่อนข้างครบเลยนะครับสำหรับเจ้า Honda Jazz 1.5 S ตัวนี้นะครับ มาดูแผงด้านหน้ามีที่เก็บของด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็มีในส่วนของถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะครับ คันนี้เรายังมีในส่วนของ คู่มือนะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับคันนี้ ใครซื้อไปคันนี้ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับ รถที่ใช้งานในเมืองผมว่าตอบโจทย์เลย นะครับแผงบังแดดฝั่งนี้ยังอยู่ดีนะครับครบๆเอี่ยมๆแบบนี้ไม่มีรอยถลอกนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับกระจกมองหลัง นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของแผงบังแดดฝั่งนี้กันนะครับ แผงบังแดดฝั่งนี้เป็นแบบนี้เลยนะครับมีในส่วนของ กระจกแต่งหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครซื้อคันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับตรงนี้เป็นปุ่ม Eco Mode นะครับทำให้เพิ่มความประหยัดไปอีกมีที่วางแก้วตัวนี้ครับสะดวกสบายสำหรับผู้ขับขี่มากๆเลยนะครับค่อนข้างอเนกประสงค์เลยสำหรับเจ้า Honda Jazz ตัวนี้รถเล็กกระทัดรัดครับใช้งานในเมืองสะดวกสบายครับราคานี้น่าซื้อมากๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้ได้มาเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับเป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันรุ่นเฉพาะของ Honda เลยเป็นเครื่อง 1,500 นะครับ มาดูในส่วนของเส้นสันโค้งเหลี่ยมตรงฝากระโปรงด้านหน้ากันนะครับ เห็นไหมครับไล่มาดูตรงเส้นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับหัวน็อตยังอยู่ดี ครบนะครับไม่มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเห็นไหมครับว่าห้องเครื่อง ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะครับไล่มาดูกัน นะครับเห็นไหมครับว่าเครื่องค่อนข้างใหม่นะครับน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับแบตเตอรี่ถ้า CC ไม่ถึงเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับมาดูในส่วนของคันหน้ากันนะครับรูกลมๆแบบนี้ ไม่มีการชนหนักหรือพลิกคว่ำแน่นอนนะครับรถไม่ได้มีการตัดต่อตัวถังนะครับน็อตทุกตัวอยู่ดีเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีการขันขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของฝากระโปรง ด้านบนกันนะครับว่าตอนนี้มีการถอดฝากระโปรงไปเปลี่ยนไหมไปทำไหมนะครับค่อยๆมาดูกันนะครับ เห็นไหมครับว่ารูทุกจุดยังอยู่กลมๆดีนะครับรูระบายน้ำยังอยู่แบบนี้กลมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มียุบไม่มีบุบไม่มีรอยแม้แต่รอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เห็นไหมครับว่ารถคันนี้ค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะครับไม่ได้มีการซ่อมหรือว่าไม่มีการตีมาโป๊สีมานะครับ เห็นไหมครับครบๆแบบนี้เลย นะครับหัวน็อตทุกอย่างไม่มีขยับเห็นไหมครับว่าหัวน็อตยังคมเป็นเหลี่ยมสันแบบนี้เลยนะครับ ทุกจุดนะครับฝากระโปรงคันนี้ไม่มีการถอดการันตีได้แน่นอนเห็นไหมครับว่าหัวน็อตทุกตัวไม่มีรอยถลอกของสีเลยนะครับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ถ้ามีปัญหาหรือว่า แบตเตอรี่ CC ไม่ถึงเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับสำหรับเจ้ารถ Honda Jazz 1.5 S คันนี้นะครับซื้อรถกับเพชรยนต์เราไปเรารับประกันให้ 30 วันนะครับแล้วมีแถมรถสไลด์ให้อีกนะครับ1 ปีกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินกับทางรถของผู้ซื้อนะครับกรณีลูกค้าคนไหนสนใจนะครับไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ที่กรุงเทพนะครับเรามีไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้ที่ต่างจังหวัดเลยนะครับถ้ากรณีผลอนุมัติเรียบร้อยแล้ว เราก็มีรถสไลด์จะส่งไปถึงหน้าบ้านให้ลูกค้าเลยลูกค้าแต่งตัวสวยๆหล่อๆนะครับรอรับรถอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์เรารับประกันนะครับรถเราไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอไม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าหากว่าเจอนะครับเรายินดีรับซื้อคืน 100% เลยนะครับใครที่สนใจทักมาหาพี่โชกุนได้เลยนะครับที่เบอร์ 0959022687 2687 นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังมองหารถดีๆ ไว้ใช้งานในเมืองสักคันนะครับ คิดถึง Honda Jazz 1.5 S คันนี้นะครับ รถดีๆ อยู่ไม่นานนะครับ เข้ามาแป๊บเดียวก็ไปนะครับ อย่าช้านะครับสำหรับใครที่คิดว่ารถคันนี้โดนใจนะครับ ทักหาพี่โชกุนเข้ามาได้เลยนะครับ